เกียรติเป็นประธานการอบรมผู้ตัดสินระดับนานาชาติ
ดร.สมบัติ คุรุพันธ์ นายกสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย มอบพลตำรวจตรีนรศักดิ์ เหมนิธิ เลขาธิการสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนสมาคม พร้อมนายพงศักดิ์ มูลสาร นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุบลราชธานี นายสุภกิจจันตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี นายปฐมสันสนะพิทยากร ผู้แทนศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วีรศักดิ์ วิสาลาภรณ์ ประธานฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย คณะกรรมการชมรมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย สื่อมวลชน ร่วมพิธีเปิดการอบรมผู้ตัดสินกีฬาแฮนด์บอลระดับชาติ ประจำปี 2564 และการแถลงข่าวความพร้อมเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 ที่ห้องประชุมชั้น 2 โรงอาหารโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับการอบรมผู้ตัดสินกีฬาแฮนด์บอลระดับชาติประจำปี 2564 ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 พฤศจิกายน 2564 เป็นการอบรมผู้ตัดสินกีฬาแฮนด์บอลขั้นพื้นฐาน ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนา และเกิดการเรียนรู้เรื่องกฎกติกาต่างๆ ของกีฬาแฮนด์บอล มีการทดสอบภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมถึงการลงทำหน้าที่ในการตัดสิน โดยมีวิทยากรผู้ตัดสินระดับนานาชาติมาให้ความรู้ด้านการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอล ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 ธันวาคม 2564 แข่งขันในรุ่นประชาชนทั่วไปแบ่งเป็นทีมชาย 8 ทีม และทีมหญิง 8 ทีม มีเจ้าหน้าที่และนักกีฬาร่วมแข่งขัน 288 คน และการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลชายหาด ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 19-25 ธันวาคม 2564 แข่งขันในรุ่นประชาชนทั่วไป แบ่งเป็นทีมชาย 8 ทีม ทีมหญิง 8 ทีม มีเจ้าหน้าที่และนักศึกษาร่วมแข่งขัน 192 คน ณ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี โดยการแข่งขันครั้งนี้สมาคมถือโอกาสดูตัวนักกีฬาเพื่อคัดเป็นตัวแทนนักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม ในเดือนพฤษภาคม ปี 2565
อยู่ที่ โอ้โหเดือดแน่เลย A2 โอ้โหสายนี้ จุฬาลงกรณ์ A4 ครับเชียงใหม่ อุบลไม่ต้องเลือกแล้วนะฮะต่อไปครับ ราชภัฏศรีสะเกษครับ อยู่ที่ B อะไรครับ B2